ครับขุดปลาไหลกันนี่ ดูรูครับนี่ นี่ยาวมานี่นี่ อ๋อเนี่ยเราไล่จากข้างบนลงล่างครับ รูนี้น่าจะไม่ค่อยใหญ่ ดินนิ่มนะครับตอนวิทย์บอลใหม่ๆง่าย
มีรูปะ
มีมีมี ตามใช่นี่ สอดตามรูไว้เลยครับ เห็นปะทางมันมันเลย ตัวนี้ตัวไม่ใหญ่ ไม่ใหญ่แล้วก็เล็กด้วย
อยู่ข้างล่างหรอ
อืมนี่ประมาณนี้นะไม่ลึกจัดนะ นี่นี่ก็รู ปั๊บ เนี่ยมันแผลบเลยทาง ค่อยๆใช้นิ้วจ้วงไว้เลยนะครับตามรู
นี่เป็นทางเลย
นะ อืมตาม ไม่รู้ออกไปยังนี่ ปั๊บ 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 นี่รอยเขาแทงดินครับ แต่แต่ยังไม่มีรูออก ไม่มีครับ อุ้ยนี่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 อยู่นี่เอง อ๋อมันอยู่ระหว่างทางตรงนี้นี่นี่นี่ให้ล่างแล้ว
นี่นะตรงที่เราไม่ขุด
เออโผล่หัวมาหน่อยครับนี่
เกือบแล้วเกือบแล้ว
นี่ปั๊บอือหือ ตรงนี้เป็นอ๋อเปลี่ยนรูแล้วเปลี่ยนรู
ตัวน้อยเลย
นี่เขาจะเปลี่ยนรูครับนี่ โอ้โหตัวนี้ไซส์ประมาณ
ว้า ย
นึกว่าหาไม่เจอซะแล้วครับตัวนี้ อยู่ระหว่างกลางที่เราไม่ได้ขุดนะครับ ตรงนี้มันสองขีดได้ครับ ปลาไหลบ่อกุ้งครับ
อ๋อจำไม่ได้
ไซส์มินิครับเราก็เอาได้นะครับ เฮ้ยเฮ้ย โอเคหนึ่งแต้มครับ ปลาไหลบ่อกุ้ง